สำบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวเตียงบ้านนาเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ดาดฟ้า สวนดาดฟ้าเนาะพี่น้อง นี่สาวเอเดินก่อน
โอ้ยลืมมามีมาปิดพักแล้ว
ว่า <laughs> บ่ฮู้ว่าผักหยังแหน่เนาะ
ผักบงพี่น้อง
โอเอ งามบ่ผักอ้าวเจ้าของสวนสิพาไปชมสวนเนาะพี่น้องปะ
พี่ย่างมาทางพี่
ไปทางใด
บ่มีการไปธรรมดาเนี่ยพี่น้อง
อ่ะอ่ะ
ตามมาเลย
ย่างออกมานำกันเลยย่างมากันหลายหลาย
ว่าผักเพิ่นมีแบบใดแหน่เนาะก็สิมาแนะนำ
ไม่เย็น ว้าว
บ่เปิดก็ได้นะ อันใดเห็น
บ่เปิดมันมันมันนั่นมัน
เห็นบ่
ตะคายแล้วมันสิลาย
เออ
งามงาม
โอ้เฮ็ดแบบนี้บ่โอ้
สวยงามมาก อันนี้เป็น
งาม
butterhead
งามอีหลีเนาะ
อันนี้ก็เป็น green oak อันนี้
อันนั้นเด้ อืม
ทางนี้ก็สิมี butterhead red cos ทางนี้
เวทคอร์
อืม
เบิ่งสิถ่ายให้พี่น้อง
สีแดงๆ
อันอันนี้อันนี้อันนี้หมู
เบิ่งเนาะ
ความสดความใหม่ความกรอบ ทางนั้นก็จะเป็น green green Tango ทางนั้น
อืมงามอีหลี
อันนี้คือฝีมือล้วนๆ
ฝีมืออัน
ขี้มือล้วนๆ
อันสาวบัวได้นี่
ทีมงานอ้นอ้นเราเลี้ยงบอก
อืมบัวทีมงานอ่อนอัว
ทีมงานโอนอัวบ่ แม่น
งานโอนอัว นี่เราคนละสองคน
ทีมงานอ่อนอัวอ่อนอัวอันนี้ก็คือเป็นผักปลอดสารเนาะงามได้ส่ำนี้
ยังนะ นี่เจ้าของสวนสิพาไปเบิ่งอีกเนาะ
คุมไว้เพราะว่านกมันนั่นมาลอยจิกก็เลยคุมไว้
เออเพิ่นว่านกมาลอยจิกเพิ่นเลยคุมผักไว้พี่น้องเอ้ย
นกเลยแน่เห็นบ่นกนะมันบินผ่านต่อทาง
เออพุ่นนกเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดตานางตานางไว้น่ะเพราะหยังเพราะว่าย้านนกมาจิกบ่
นกมันมาจิกมักนกมากมาก
อืม แม่นผัก
เพราะว่ามันมันเป็นแหล่งอาหารของนกนี่นี่นี่เห็นบ่นี่เป็นห้อยแล้วนี่นี่เปิดออกบ่ทันได้เฮิงปานใดนี่มันมาจิก
อืม อืมหาก็เปิดบ่นี่
มันก็เปิด มันมาจิกเพราะว่ามันนั่นหนึ่งมามันบ่มีสารเคมีหั้นนะ
อืม แม่นเนาะ
พอมันบ่มีสารเคมีแล้วมันก็เป็นแหล่งอาหารชั้นดีเลยแหละของนก
เออนกก็เลย อืม
คันต้นน้อยๆนี่มันกินเหลือแต่ตอ
โอ้ งามอีหลีเพิ่นปลูกผักนะพี่น้องเบิ่งสิถ่ายให้เบิ่ง
แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้เต็มปานใดเพราะว่ามันอากาศมันยังร้อนอยู่มันก็บางช่วงก็
เออ แต่อันนี้เริ่มปลูกใหม่ๆบ่
เออ อันนี้ก็เริ่มปลูกใหม่
อันนี้เริ่มปลูกใหม่ๆได้อพี่น้องอันเพิ่นสิใส่ตานางไว้
อืมใส่ตะนางไว้บ่ให้นกมันเข้าไปจิกคันซั้นแล้วนกจิกแล้วบ่ใหญ่เลยผักน่ะ
เออ คือว่าล่ะเนาะ อืม คันมันขึ้นมาหมดนี่แต่สิงามเนาะ
อุ้ย
ขึ้นมาแบบแบบ
คันแม่นช่วง ช่วง อั่น ประมาณเดือนตุลา พฤศจิกานี่ เต็มทุกแปลงแล้วก็บ่มีช่องว่างเลย
โอ้ยงามแล้วเนาะ
อืองาม
โอเอ โอเอเฮ็ดหยังหะ ว้าเฮาก็แดดๆก็มาส้มนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าบ่แดดได้นี่
แดดก็ชมสวน
แดดหาส้มสวน
คันบ่ชมยามแดดมันก็บ่งาม มันเบิดแสงมันบ่งาม
แม่น มันก็ค่ำแล้วเนาะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็แดดก็เริ่มอ่อนแล้วแหละ แดดอ่อน
อือ พูดแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่มาชมสวนหรือว่ามาแอบนั่นน่ะ <laughs> ฮะ
ได้โอกาสชมสวนไปพร้อมแอบไปนำ
แม่นได้โอกาสชมสวนแล้วก็แอบไปนำเด้อพี่น้อง โอ้ผักนี่ ขนาดมันขึ้นใหม่ยังงามจ้ะบัวเอ้ยนี่
อืออันนี้ขึ้นใหม่ อันนี้เราก็ปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอันนี้
อืม ผู้เขาก็อยากรู้ว่าสายพันธุ์ใดในผักนะตอนนั้นช่วงนั้นมางามเนาะ
อืม
ช่วงค่อยมาตอนนั้นนะ
สลัดนี่ก็สิมีอยู่ประมาณสี่อย่างห้าอย่าง ที่ปลูกหลักหลักเลยนะ
อืม
อืม ก็สิมี
ทางพุ่นมีหยังแหน่จ๊ะ
ทางพี้ก็สิมีพวกผัก อั่น สวนครัว อันนี้ก็ผักบุ้งอันนี้
เออผักบุ้งเนาะ
อืม
โอ้ผักบุ้งคืองามแท้นี่นะ
อันนี้ตัดไปแล้วรอบหนึ่งมันแตกขึ้นมาใหม่ คันรอบแรกน่ะงามกว่านี้อีก
ป๊า
สูงนี่เกือบพี้แหละ
ดโต ต้นมันน่ะพี่น้อง
อืม
ต้นผักบุ้ง
กรอบกรอบ
ปลูกแบบบ่ได้ใช้สารเคมีหยังเนาะ
อืม แล้วก็แซ่บเดะ มันแบบว่ามันบ่มี มันบ่มีกลิ่นเหม็นเขียว
เออ
อืม กินสดสดม้วนเอาม้วนเอาได้เลย เพราะว่าเราบ่ มันบ่มีสารเคมี มันบ่มีตัวเร่งตัวหยัง แล้วมันใหญ่ตามธรรมชาติแล้วมันสิแซ่บ เอาไปผัดนี่
อืมๆ
โอ๊ย คักปานหยัง
สุดยอดกินกับกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ
อืม นี่ขนาดมันแตกมารอบสองเดะนี่
อืม แม่น
นี่ตัดไปแล้วรอบหนึ่งรอบสอง
ตอนนั้นข้อยเห็นเจ้าลงอันนั้นอยู่นี่มันผักบุ้งเจ้าตอนเจ้าแซมเข้ามาตรงนี้น่ะเนาะ
อืมอืม
อันนี้แหละ อืม เบิ่งเด้อพี่น้องสวนเพิ่นนี่งามขนาดผักนี่ อันนั้นได้สะผักหยังน่ะมันบ่แม่นอัน
คุณบ่ อยู่ไหน
บ่แล้วอันนี้อัน
อันนี้
ปลูกบ่ตัวนี้ก็
อันนี้ก็สลัดคือกันอันนี้ อันนี้ก็เราก็ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งพร้อมกับซุมนั้นน่ะ
อืมอาทิตย์เดียว
อือ อาทิตย์เดียว
อืมขึ้นน่ะส่ำนี้แหละเนาะ
อืม คันอากาศดีดีนั่นบ่งามกว่านี้อีกอาทิตย์หนึ่งน่ะ
อื
ปลูกส่ำประมาณสองอาทิตย์นี่คันแม่นว่าสิเก็บกินก็เก็บกินได้เลย
ม
มันใหญ่ไว
อืม พี่น้องเอ้ยสวนผักเราน่ะอยู่ดาดฟ้าเบิ่งสิถ่ายบรรยากาศให้อยู่พุ่นอันตึกอยู่พุ่นก็บ่แม่นว่าอิหยังเนาะพู้นตึกสูงๆ
อืม ตอนแรกที่มาเห็นนั่นบ่ บ่อยากเชื่อเดะว่ามันสิมีสวนผักอยู่เทิงดาดฟ้า
แม่นคิดว่าสิบ่มีสวนผักผัด
อืม เพราะว่า
มีจริงเด้อพี่น้องนี่
โดย โดยทั่วไปแล้วเราก็สิปลูกตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ บ้านเราหั้นนะ
แม่นอันนี้มันตึกอยู่พู้
อันนี้ได้ยินเขาเจ้าเว้าว่าสวนผักอยู่เทิงดาดฟ้าก็ยังงงว่า
อันนี้เทิงดาดฟ้า
เอ๊ะ มันเป็นไปได้บ่สวนผักอยู่เทิงดาดฟ้าแล้วเขาเจ้าปลูกแบบใดหั้นนะ
<laughs> เออ
ยังบ่เคยเห็นเนาะ แต่ว่าพอมาเห็นวิธีการเฮ็ดแล้วนี่ก็ อ๋อ มันก็ วิธีการมัน มันนั่นพัฒนาไปเรื่อยเนาะ อั่น คนสมัยใหม่เพิ่นค้นคิดเพิ่นก็คือเว้าง่ายง่ายสถานที่หม้องนี้น่ะมันก็เป็นลานจอดรถของห้างเนาะ แล้วบัดทีนี้รถก็บ่ได้ขึ้นมาจอด
อ๋อ
แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยคิดว่าเฮ็ดจั่งใดสิให้พื้นที่นี้นี่บ่ว่างเปล่า แล้วก็เฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์เนาะ อันนี้ได้ประโยชน์หลายอย่างเดะ ประโยชน์แนวใดประโยชน์คือหนึ่งสร้างอาหารแบบปลอดภัยให้คนในเมืองกิน สองกำจัดเศษขยะที่ว่าเรา อั่น อาหารที่เราเหลือกินเหลือหยังนี่บ่ถิ้มจักอย่าง เป็นประโยชน์เบิด
อืม
เขาเอิ้นว่าอิหยัง
เนาะ
สร้างขยะให้เป็นเงิน
แม่นๆ
อือคือเอาข้ยะที่เราเหลือกินจากจานข้าวจานหยังนี่
ๆ โอ สุดยอดเลย
ยกเว้นพวก อั่น พลาสติก พวกเศษอาหารนี่คือเราเอามาหมักเป็นปุ๋ย พอหมักเป็นปุ๋ยแล้วเราเอามาใส่พืชผักนี่ งามแบบธรรมชาติบ่ต้องไปพึ่งสารเคมี
เออ ข้อยก็หาก็รู้นี่แหละเนาะ
อืม
เออ
คือ คือ อั่น น้อยคนที่สิรู้
เออ ๆ แม่นๆๆ
อือน้อยคนที่สิรู้ แต่ว่าจริงจริงแล้วฟาร์มของเรานี่คือเป็นฟาร์มที่เปิด ฟาร์มที่เปิดให้คนทั่วไปได้มาเรียนรู้ คือเราอยาก เราอยากขยาย อยากบอกต่อ อยากให้ อ่า คนได้ปลูกพืชผักกินเอง แล้วก็มีผักแบบปลอดสารปลอดภัยไว้กินเอง เพราะฉะนั้นเวลาไผก็อย่าที่ว่ามาอยู่นี่ถามแบบว่าอยากถามอยากสอบถามเกี่ยวกับการปลูกการดูแลการปรุงดินการหยังนี่เรามีเบิด บอกให้เบิดสาวบัวบอกให้ได้เบิด
อืมอือๆ
จริงจริงสาวบัวบ่แม่นคนเก่ง บ่แม่นคนที่จบเกษตรมา
อืม
แต่ว่าเอาประสบการณ์มาเว้าสู่ฟัง เพราะว่าประสบการณ์ที่เฮ็ดอยู่ตรงนี้ก็คือ คันนับเวลาได้ก็บ่ต่ำกว่าสิบปี
โอ้โฮ
จากการที่เฮ็ดเกษตรแบบบ่มีสารเคมีเนาะก็
อืม
ก็บ่เก่งแต่ว่าก็พอรู้ อั่น วิธีการของ ของว่าเราสิเฮ็ดไปแบบใด ดำเนินการไปแบบใดจั่งซี้นะ
อันนี้ยังผักมันบ่ มันบ่แม่นเดือนมันเนาะเดือนอันนี้
อันนี้คือมันจริงจริงแล้วช่วงนี้มันปลูกบ่ได้หั้นนะ เพราะว่าอากาศมันร้อนแรง
อืม
สลัดนี่เป็นพืชที่ต้องการแสงแดดแต่ว่าบ่ต้องการความร้อน แค่ฟางเราก็ยังโจทย์ยากแล้ว
อืม แม่นๆ
ต้องการแสงแดดแต่ว่าบ่ต้องการความร้อน บัดทีนี้มันเป็นไปได้ยากที่ว่ามีแสงแดดแล้วบ่ให้มีความร้อนเนาะ มันก็เป็นไปได้ยาก
เออเป็นไปได้ยากอะเลย
แต่ว่าเราก็ยังพยายามปรับเปลี่ยนให้ ให้พืชผักของเรานี่อยู่ได้กับสภาพอากาศแบบนี้เนาะ แต่ว่าเราก็ทำได้ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าช่วงอากาศแบบปกติเลย อากาศดีดีนี่ต้นละสามขีด
โอ้โอ้
อือ ต้นบักใหญ่
โอ้ งามอีหลีเนาะ
อืองาม
ต้นละสามขีด
อือ งามแบบเต็มพื้นที่เลยงาม
อืม แล้วก็มีผักหยังแหน่ต่อไป
ก็สิมีพวก อั่น โหระพาเนาะ ผักสวนครัวเรา
อืม โหระพาก็งามอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่
อือผักโหระพา โหระพานี่มีทั้งโหระพาไทย โหระพาอิตาลี
โอ้ อิตาลีก็มีบ่
อ่า อันนั้นน่ะโหระพาอิตาลี
เบิ่งสิหาสายไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
หรือว่าสิเอิ้นอีกแบบหนึ่งก็คือ basil เนาะ ถ้าชื่อของเขาคือ
อา
basil
ตัวนั้นล่ะวะ
เออ นั่นล่ะ ที่ ที่เราแนมเห็นนั่นล่ะ ใบใบก็สิคล้ายคล้ายกับ
โอ้ ใบคือกันบ่พี่น้องแต่ว่าใบใหญ่กว่ากันเดะข้อยว่า
อืมคล้ายคล้าย อืม แต่ว่ากลิ่น
อืม
กลิ่นของเขานี่สิ
ตัวใดดีกว่ากัน
สิพิเศษกว่าตัวนั้น
โอ้
กลิ่น กลิ่นมันสิดีกว่าหั้นนะ คันสิเว้าง่ายง่ายคือว่ากลิ่นมันสิแบบว่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ รสชาติมันสิดีกว่า
เออ
กลิ่นมันสิดีกว่า มันเว้าง่ายง่ายว่ามันอินเตอร์กว่านะ
เออเพิ่งเพิ่งเคยเห็นว่าบัวลภาคนละ
อืม
อย่างกับตัวนั้นพี่น้องเนาะ
อืม กลิ่น กลิ่นนี่คือตัวนี้ก็หอม ตัวนี้ก็หอม แต่ว่ามันสิมีความแตกต่างกันหั้นนะ ระหว่างโหระพาไทยกับโหระพาอิตาลี ตัวนั้นก็สิหอมไปอีกแบบหนึ่ง
เออ
อันนี้ก็สิหอมไปอีกแบบหนึ่ง
หาก็เคยได้ยินว่าบัวลภาอิตาลีเด้นี่ <laughs> เคยใช้แต่อันนั้นนี่
โหระพาอิตาลี
เคยได้ยินแต่ตัวนี้
แซ่บค่ะเอาง่ายง่ายว่าของแซ่บขึ้นกับผู้มัก คัน คันผู้ใดได้กิน บางคนที่มักกินผักกินหยังนี่แซ่บ
โอ
อืม มันสิ้หอม มันสิเอาไปผัด เอาไปหยังใส่ อั่น ผัดใส่หน่อไม้ ผัดใส่หั้นใส่นี่หอม
บ่ว่าแต่มีบัวลภาได้สิให้เบิ่งอันหนึ่งมันคือดกแท้พี่น้อง <laughs> เบิ่งบักนาวก่อน นี
อ้าว
่
สวัสดีค่ะ
นี่ พี่น้อง
เป็น
มักนาวเพิ่นเบิ่งสิให้เบิ่งใกล้ๆดกดกพี่น้องนี่
มันอันนี้
อืม
น้ำบรอกโคลี
ผักเพิ่นงามขนาดพืชผักเพิ่นเนาะพี่น้องนี่ เพิ่นปลูกแบบธรรมชาติดีเนาะ
เอาลงเลยก็ได้แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ผ่า
อืมในบรรยากาศตอนนี้แดดแดด แล้วก็สิให้เบิ่งตึกนำพร้อมพี่น้องพู้นแล้วอ๋อดาดฟ้าเขาเอิ้นสวนดาดฟ้าก็ดาดฟ้าอยู่เด้อพี่น้องนี่อืม
ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูบรรยากาศ
เอามาสีทาแห่งกล่อง
แดด
กล่องเฮาฮะ มันเจ๊กล่องของมันเป็นยัง
แดดคักอืม
มาอยู่ข้างล่าง
โอ้บรรยากาศอยู่ดาดฟ้าเนี่ยมันเย็นสบายดีเด้อพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งสวน สวนรอบๆเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเพิ่นสิให้เฮ็ดแบบนี้ นี่พี่น้อง ดาดฟ้าข้างบน
สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเดี๋ยว
คลิปก็บ่ได้มีหยังแล้วเนาะ
อ่า คลิปก็บ่ได้มีหยังเดี๋ยวเฮาก็พาชมสวนแหละเนาะก็เบิ่งผักช่วงนี้ประมาณส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ทันละมีผักหลายหลากหลายสายพันธุ์เพราะว่าก็ยังบ่ทันละถึงฤดูกาลผักจริงๆเนาะพี่น้องตอนนี้ผักก็ยังแบบ ยังบ่ทันเต็มที่เนาะบ่ทันละโตเต็มวัยเนาะพี่น้องก็เดี๋ยวจังถ้ามีโอกาสหน้าจังมาเบิ่งเอ่อสิพามาชมใหม่เนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้โอเอกับสาวเตียงก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อน แล้วก็สาวพรนำเนาะพี่น้อง <laughs> ไปอีกบัดนี้ <laughs> แล้วเนาะแบบสาวบัวก็ติดธุระแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวพวกเฮาก็สิขอตัวลาไปก่อนจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมให้กำลังใจพวกเฮาเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้พวกเฮานำเด้อจ้าพี่น้องทั้งจบทั้งสาวพรน้องโอเอแล้วก็สาวเตียงแล้วก็สาวลาวบ่าวแทงเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดยพี่น้อง
สิขออำลาพระเจ้าพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวก่อนพี่น้องเอ้ย
จับกันเนาะ
เนาะบ๊ายบาย
อ่าว่า
สวัสดีจ้า
สบายดี